สวัสดีครับ เครื่องวัดดิจิตอลนะครับ เครื่องวัดรอบดิจิตอล วิธีการใช้งานนะครับ มีลูกค้าคอมเมนต์มา วัดเครื่องสี่จังหวะ รอบไม่ตรงนะครับ วิธีการตั้งนะครับ จะมี เอส สอง เอส หนึ่ง นะครับ เอส สอง นี่คือการตั้งเวลาชั่วโมงนะครับ ส่วน เอส หนึ่ง เป็นรอบ รอบเครื่องยนต์ อาร์ พี เอ็ม นะครับ วิธีตัว เอส สอง ไม่ต้องไปสนใจนะครับ การตั้งเวลาการใช้งานของมัน แต่ เอส หนึ่ง เนี่ยจะมีกดไว้นะฮะ กดค้างไว้ กดค้างไว้ ห้า วิครับ มันจะเลื่อนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เป็นโหมดของมัน ถ้าเราจะตั้งเครื่อง สี่ จังหวะ มันจะกลับมา เราก็กดไว้ที่หนึ่งนะครับ ตั้ง สี่ จังหวะ ลองสตาร์ทดู ตัวนี้เป็นเครื่อง สี่ จังหวะ ใช้ได้ทั้ง สอง จังหวะ และ สี่ จังหวะ เครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ ใช้งานได้เลย ดูนะครับ รอบเดินเบาอยู่ที่ประมาณนี้นะ ลองเร่งดูเอาละ เอาละ ในส่วนของ สอง จังหวะนะครับ เครื่องยนต์ สอง จังหวะ เอาคลิปหนีบออกก่อน ปรับรีเซ็ตเป็นศูนย์นะครับ โดยการตัวเครื่องจะแถมสายไฟมานะครับ แต่ผมเอาใส่คลิปหนีบ ถ้าไม่มีคลิปหนีบก็เอาพันกับสายคอยไฟได้เลยนะครับ สายไฟหัวเทียน เดี๋ยวมาลองเครื่องยนต์ สอง จังหวะดูนะครับถือกล้องหน่อย เครื่องยนต์ สอง จังหวะนะครับ เราจะตั้งกดไว้ที่เลขสองนะครับ ศูนย์สอง กดค้างไว้นะครับ ตั้งโหมด หนึ่ง กดค้างไว้ สอง แล้วก็ปล่อยนะครับ โดยสายไฟที่มาจากตัวเครื่องนี้นะครับ เราไปหนีบที่ปลั๊กหัวเทียนนะครับ ที่คอยไฟหัวเทียน เอาลองสตาร์ทดู รอบของสองจังหวะจะแตกต่างกว่า ตัวนี้จะเป็นรอบของสองจังหวะนะครับ จะตั้งไว้ที่เลขสองนะครับ รอบเดินเบาจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่ารอบนะครับ แต่ตัวนี้ตั้งรอบไว้ศูนย์นะ หมื่นกว่ารอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการตั้งวิธีการรีเซ็ต ของเครื่อง วัดรอบดิจิตอลฝากด้วยครับสวัสดีครับ